ค่ะในเดือนมิถุนายนนี้ถือเป็นโอกาสทองของชีวิตทีเดียวของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก ที่ดาวพระพฤหัสบดีมาเล็งลัคนาเป็นดาวบุญใหญ่มาเล็งลัคนาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองการประสบความสำเร็จถือเป็นช่วงจังหวะของดวงขึ้นตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีเดียว และเป็นดาวการเงินด้วย เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย มาเล็งลัคนา รวยแน่นอน โดยตัวตนของเจ้าชะตาก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นการบ่งบอกถึงความมั่นคงมั่งคั่งของชีวิตทีเดียว ดาวการงานคือดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคกุมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครอง มีวาสนาในเรื่องคนรักความรัก หรือที่รักกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกัน หรือเจอคนรักคู่ครองอันเนื่องมาจากการงาน เรียกว่าการงานเนี่ยให้โชคให้ลาภหรือมีความเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หยิบจับทำการสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จ และมีการเกลี่ยวก้อยของดวงดาวในดวงมาลัยโยกที่งดงาม ถึงเจ็ดราศีเรียกว่าจะทำการสิ่งใด ก็มีการช่วยเหลือกันแบบลูกโซ่ทีเดียว ดีแน่นอน รวยแน่นอน ได้คู่ครองดี การงานดี การเรียนการศึกษาก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ